คือน <Merci>. uh, ี่บอนี <laughs> ่ดีเดีอุ้ยอาหลุดมือแล้วเอาเข่าคู่เลยก่อนท่จะจุ่มนี่มุนผูกู้ก้าดี๋ยวผูกโอยก่อนดย ไปดิพี่น้องทักทายสบายดีกับบรรยากาศลมหนาวพี่น้องเลยลมหนาวแต่บบตรงถิบลมมาจากอันตะเวนตกมาผัดมหาอตะเวนออกพี่น้องวันนี้ชิลองมาหาสิบเบ็ดลงเมืองพี่น้องเพราะว่ามากับทีมงานเท่ากูเก่า <c oughs> โลกจะขุบผ่าได้ไร <c oughs> <c oughs> มันบรงนี้บอดทางนั้นนต่โบต้องขึ้นไป <c oughs> เอาไรนะลาสุดลุ่มเดี๋ยวเขาลองิึงให้ีนพี่น้องพอช่วงเขามาใส่เบ็ดนะประกฏกับประคะแย่งหลายนาจะมีปลาปากหลายนะลองบอนี้บืถือเขาจึงไปลองบอใหม่น้ำกำลังบกแหงเลย ใช้ถือพาน่ยนี่บอจะล้มทางหดอ่ะไม่ไรจะล้มทางหดอัตกาลงบอเกือบเอลฮักเนาะห่นเลนจร้เลิกโพดนะครมนี่บนนี่แหละคือนี่บนนี่ อะไรเดีโอ้ยโอ้โหแป้งอันไหนแปงนี่นี่อาบ่บันนี่เอาบ่บันนี่มันบดละเอียดนี่นี่ได้บดละเอียดได้แล้วแตอโอ้ถือทุกคนเอาไปไปไอ้เพื่อนเดี๋ยวเขาย้ายบอลก่อนชิดเบ็ดเนี่ยบดถือด้วยจนเปียกเบ็ดลุงกุหมุดน้ำุมแป้งบอลอันยอดสะดุ้งพี่น้องอีกเลยคนกำลังแยะลายย่างลงมากินนี่ ยีงไงยนข่าวโชวยอนตึกชะดุงอีกแล้วกดขีดถังคน,คนกำลังลงมาพร้อมกำลังถือช,ชะดุกแปชอกเขามันตึกยากบนในถึงพี่น้องบนหอแปลงนะก็เลยลงมาหลุมกี่นี่เอ่ยกพลานนี่ต่มโนน คุณด้นเลยถูกมาติดทยยไมันนี่จะพวกปลามากระบกนะปลาเทรมมือทอร์เนสีปลาขาวน้อยนะปลาใหญ่นี่ยังบุกเห็นนะทกันใหญ่บุยโอ้กินเหียบกบไม่นีแหละมันพูดลปโลโอ้เบิงเลยตุยมันเลยได้ใหรานงมไปไปกบแควนี้มีลายเลยทุกคนเลยว่าน้ำมันบุบกนะ chồng con tróc mỏng nhang bèng, các bạn ạ, để à, lụt đau. <laughs> đau <laughs> không? Pha lát đây, bón cả mõ nè, hết, có chưa được จุ่ม ní <laughs> <cười> <cười> ừ, nhập luôn, nhập luôn đi chào nè. Hết. Bắt bùn cha che được. Ừ. <laughs> <laughs> มันขาษาอังกฤด้วโตมีตาม่ใช่สินี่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 นีี่นี่่ Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn ก็คือิ่มก็ได้ของน้ำปลเกลาอดีนะโอ้จังห์องอลเดี๋ยวปดกันทุกคนปลาตัวใหญ่เวลาเฉยปลาไปซี่เลยปลาแถบบนมือนี่ยบลม

มันมีไม้ทุกคนนี่เพราะว่าไม้มันลายดึงบ่ออกนะไหมมันพังดินนะดึงบอออกแล้บอตะกีน่ะถืออยู่เอ่ยวะพอลงกวนมันมันบ่อยากถือเอายับขึ้นไหมเอออยากยับลงมากเผื่อจะได้กินปลาเนี่มุนไม่ได้สสดุงนี่ยับขึ้นเออน้ำมันแห้งเออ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 ในร้ายเลยบ่เลยเขาโตถี่ตึกระบะนั้นเนี่ยโอ้เผื่อบุดนะโอ้กบะเทนี้ร้ายดีเลย ไปกินนี่ก็ได้ตัวหนึ่งกบบ้าน,<บ>าน,นอะใหญ่ไม่จะสัมเนีเยกบสัมนียแหละกินนี่เหยียบแล้วสิซุกง้มไปเดี๋ยวไปจอบบางร้านก่อนพี่น้องหัวร้านมาได้ปลาอะไรกินหอองมาปลายังบูถามมาป้ายังบูปลาหางแดกมา <laughs> น้ำบกสิ่ปลาถือดีพี่น้องเอาลงลงกวนมันอยู่ตลอดมันเลยอยากง,งดงดไง กินนี่ก็สิบได้เาสิบด้ตัวนึงแต่ขออเขาบรททเบิ่งได้ปลาดุกเพาไปเบ,บิ่งอีกนี่ร้านประสินี่กินนี่นนเอาขึ้นมาเ้ขึ้นมาไม่ใช่เอเอ,เอปลาูตรปลาดุเฮ้ยปลาสูตเฮ้ยนี่ปลาดุกนึ ปูอ่อนเหรอไกินดีปูอ่อนเอ้ยเฮ้ย้เฮ้ยมันจะปักมือเอ้าเ่้มอแพทยเอ้ยเจ้าจัดการจ้ะเอามานี้ใหน่เนาะตุ้ยเนาะไข่ได้เลยโย ลอปลากรูดวัวอะไรจิกเบอร์คนเดียวหายเลยปลากแะยงคนเนีย่ยกระปูเขาเบิดทุกคนเนอะเขาเลยใส่ปลาเลยให้เงินอันนี้ขีดเดือนอพวกพนกินอย่าี่น้องเนาะจีเบียดเลยนบำบอลร้าเบียดมาเลยเนี่กําลังสีหมวนพี่น้องไอ้ปลาปลากําลังกินดีเนาะ มันหันไปหาเหนือมาพวกอันกระปูอ่อนนะคักอะไรสิบนะป้านสูตรนะมันหลุดนะม,นดดนะมันเอายากนะเพราวะว่ามันขมังนะมันหกนะมาลุชนผลนีน่ยันโทรศัพท์เปียกเดี๋ยวให้ร้านนับบังบ้าก่อนเอาอุ้ยเด็กโตเอ้าเหนึ่งอ่ะอ่ะนับได้ไหมหนึ่งสองอให้ร้านน้อยเอ้า เดี๋ยมีแต่ปลาพวกนี้แหละใช้กินกับปูเขากินนี่เด้เหมือนฉีดทิมแล้วบ่เฮยฉีดทิมแล้วเฮ้ยเพียงอันสามอีกเลยเออกระย้าฮะเอาหาโตโตลงเลยเอ้าหกที่หนึ่งหมอนน่หลอนลยเออสิบแปด สามก้าวป็นจ้ซงนี่เลยจิจุบหกสิบเด้๋ยสิบโตเก็บมาเฮ้ยกระปูกับฉีดทิ่มแล้วสีชูกระปูอ่อนฉีดทิ่มเลยสิบโตเก็บใส่เฮ้ยเดี๋ยวมีแต่ปลาพวกนี้แหละพี่น้องมันมักกินนะ กับปลาดุกกระถึกอยู่ปลาขยันน่งนี่ถึกอันนั้นเนาะอือร้ายอยู่แต่มันหลุดถืออยู่แต่มันหลุดนะีปลาปขยันน่งถึก,ถกขี่กระเดือนนี่ตาปลานั่นเนาะไปเก็บไมเก็บปลาสูนี่เจา้าปลาอย่างไรปลาอิพูกบุรัวปลาสูนเขาหนังสีดอยู่พุ่นเลยพ่นปลาตกมาเข่ามาแล้วปลาสาวยังกันน้ามึงดูสิชุกแม่ตัวได้บัดรสามบัตสี่นี่ได้ร้ายแทบ อ๋ออดิตปลาตัวใหญ่าไดเนจดุกนีเบื้งเออว่ะลายเลยเนาะเบิ้งมือเฮ้ยมือเบิ้งมือเฮ้ยยันกบไปหไปเอาใส่ใเออเบ้งเครบโอ้ได้เติบทุกคนโอ้ปลาแบบเดียวกันนี่แหละกัเาสได้นะอืสูตรก็มีเนาะออะไ ว่ามาอื่นพุ่นอื่นน่าจะถือกว่าทุกคนเลยทั้ทงวะอ้าวลูกชายเจ้า <laughs>

เดี๋ยวกลับก่อนพี่น้องมาหนึ่งร้านจะกลับน้ำหนึ่งถือคือพี่น้องเลยแต่ว่าน้ำน้ำยังบกบ่แห้งไปได้อาว่าน้ำบกแห้งอื่นน่าจะถือได้กว่านี้ตึกระดุงก่อชิดเบ็ดช่วงอันน้องคนตกบ่แห้งนั่นถือดีอะลยแต่พออันฝนตกแห้งนั่นบ่ถือ้าไมือ่าะงงขาคอแข็งไป สำหรับคลิปนี้ก็คือทำไมทริปนี้พี่น้องเดี๋ยวโอกาสหน้าใหาพวกพอกันใหม่เนาะนำบกลงจึงหน่อยเาจึงมาว่ากันใหม่พี่น้องมาจอบบางใหม่อีกปลาสูตรป้าน่ะมันกินเด่นเนื้อกระปูอ่อนเนี่ยติดดีพี่น้องกระปูแข็งบกินเอามาลองขอบชิญพี่น้องที่เข้ามาติดตามพี่น้องฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยพี่น้องอย่าพอนิดหน้าพี่น้อง